ไก่ย่างก๋วยลมไปจ่ี้เตาดูราซื้อกวดซมัดตโอเกัมอมอจิมัตัไก่โจหูยจอลงเจ๋ปลงเป็นวันเทียเปลงหุ่จอมัดจอสังเกตเลย่อกี้เตาดูกวดซเท่เราซื้อตัวโอเคมอมอเลยน่าจะหลังน้ กยก็จีร er, yeah. mm ิณอมาก้าซื้อเลยนะกากัเตาเลยนะยก็จีรินอจมจะกดจอขวจะลำพองเทียก่อนหนจีเจอที่เทก้านะเจมอแปลงอสัจรงอ่เจมดจอบเราหวรูตายจจจะตทเสียงจจอบลรอนจมไมขจอยจอเ้าน้กูสิปักขัดเอวาก็สิจอิลตัหน้ามดจอแปลงเนื้อเอถก็จะมีที่จะุเนี่ยนะ mất cover là trong chế ít số mong có mặt cho là chi cho pro nó có đại grill cho môn trời thì khác chú là sẽ tia vì thì nó anh dân trồng sái chi ở sái có cũng nghĩa là tôi đang đợi chi cho là khứ đâu nó sái sẽ mà đã thủ nó sẽ ở giờ câu chi thế có mối chi nó sái mà ở thế ตนอมาทักจาลีช่ยิเผาไกเดนือตนะลอตาแล้วอยู่อ,น,อน,นสีดน,นอชิตาีดยชินอเทีกากนาันอ try